ไปแล้วยิงไปแล้วลูกนี้
ไม่ใช่ไอ้พันมันจัดมาแล้วเนี่ยไงเดี๋ยวดู
ไม่เป็นไร ถามเฉย
ถามว่า
ไม่ผมขี้สงสัย
ถามว่าอะไร
Subscribe to my channel.
มาแล้ว
ว่าทำไม ทีมผมพักของทีมของที่ตลอด
ไอ้พันอธิบายดิทำไมเอ็กซ์พักของที่ตลอด
มาที่พี่โบ มาที่พี่โต้ง หมอเอกพลิกตัวยิงลูกนี้ กลับไปได้พี่แมนได้แล้วพี่แมนกระชากไปทะลุติดพี่โบหมอเอกกับพี่แมนสวยอยู่สวบกันอยู่ มาที่แสงพี่แสง แสงล็อกไว้
แถมอ่ะต้องไปทีมผมดิ
เพื่อนออกขวามาพี่แสง แสงมาแล้วมาที่บิวเข้ากลางพี่แมนไปแล้ว เปิดลูกนี้ติดพี่โบ พี่สุเขตมาแล้ว
ถาม
บิวยิงลูกนี้โอ้โหข้ามคานไปเยอะเลยนิดเดียว
เกมเดียวพักสองแล้ว
ลืมก้มหน้าลืมก้มหน้า
ไม่ต้องไม่เขาดูมา
ท็อปหนึ่งเปิดมาให้กับ พี่โต้ง
ไอ้พันจัดมา ฟ้องลองจัดมาดูดิว่ามันยังไงคือเนี่ยพี่จัดให้ไปพัก แต่ว่า
พี่แ
เราลองจัดมาดูแล้วเรามาเทียบดูว่ามันยังไง
มนล็อกไปแล้วม้วนไปแล้วเนี่ยสวยแล้วพี่แมนถึงเส้นหลังเปิดเข้าไปลูกนี้ไม่มีใครโอ้โห
ไม่ว่าอะไรหรอก
ไม่ผมแค่สงสัย
ก่อน
ถามไม่เฉย
ไม่มีอะไร
พี่เอกเขาไม่ได้คนจัดไม่รู้เรื่องหรอก
น้องก็ถามแค่นั้นอ่ะพี่เอกเขาเลยแบบไม่เอามึงไปถามพี่พันธุ์เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ถูกแล้วไงถูกแล้วไงก็
เขาก็
ไอ้พันมันคนจัด
เปิดเข้าไปแล้วลูกนี้
ไม่
คือก็จัดถูก
น้อง
โชคเปิดเข้าไป
ตารางเนี้ย มัน ทีมละ4 เกม
มันปรับมาหมดแล้วปรับไปรอบแล้วนะ
มาที่พี่แสงเปิดไม่ได้ลูกนี้
อีกรอบนึงแล้วด้วย
ยิงไกลเลยลูกนี้โอ้ยข้ามคานออกไป
มันมีตรงช่วงหลังๆเนี่ย ช่วง
แต่ข้างหน้าเนี่ยไม่รู้อ่ะ
มาที่พี่โต้ง
ไม่เป็นไรทำเต็มที่แล้วไม่ถูกใจทุกคนหรอก
พี่โบ
ไม่ถูกใจทุกคนหรอก
ยิงลูกนี้ข้ามคานไปเยอะเลย
เล่นเถอะมันก็เล่นเท่ากันหมดอ่ะที่นี่อะไร ใช่ไหม ไม่ใช่มันจะได้ให้ลงตัว
มาที่เพื่อนจะเตะเข้ามา เปิดย้อยๆลูกนี้ ออกหลังไปเลย
มาถามผมก็เลยนะ ไม่
มาที่พี่โต้ง มาที่พี่เนกไปแล้วครับไปที่บอล บอลคืนมา ที่พี่เนก พี่เนกยึกยักอยู่ พี่เนกเปิดดูนี้ติดแมน
เอามี่3 ต่อสกอร์เท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้
ออกข้างไป
เท่าไหร่วะ0-0เปล่าวะ
0-0 0-0
0-0เขียนได้เลข0โอ้โหพี่เอ็กซ์เลข0
เปิดไปที่พี่โบ เปิดไปแล้วใส่ก้อยไปแล้วลูกนี้ไม่มีใครหมอเอกไปทันลูกนี้
ลองดูตารางมาหน่อยดิ
มาที่พี่แมนโอ้ตัดสั้นนิดเดียวยังได้อยู่ระวังลูกนี้ คุกคิกกันอยู่คุกคิกกันอยู่ ตรงคืนให้ลูกนี้
พี่ก็ไม่แน่ใจ จัดแล้วก็แล้ว พี่เอกเขาไม่เข้าใจพี่เอกเขาไม่เข้าใจ
ฝ่ายเปิดยาไปย้อยๆออกหลังไปเลย พี่โบเอาละตัดไปได้แล้วพี่แมนสวยแล้วนี้ ยิงกึ่งผ่านมาออกผ่านหน้าประตูไป
ตอนนี้มันไล่5ทีใช่ไหม1 2 3 4 5แล้วก็มันเริ่ม1ใหม่ได้ อ๋อมันไล่แบบนี้
ใช่แล้วพี่โบล็อกลูกนี้หมอเอกยังไง
มันเริ่มใหม่
ขึ้นหลังไปก่อน
ยังไงหนึ่งต้องมาอยู่แล้ว
เปิดย้อยๆไปลูกนี้ออกข้างไปเลย
คืออะไรยากเลย
แต่แล้วก็แล้วต่อหัวเต็ม
บิวยิงลูกนี้โล่งๆเรียบร้อยบิว เอาอย่าเพิ่งเถียงกัน บิว ขอให้ไล่3ทีมาถ้าไม่จบผมจะไล่ออกหมดเลย ห้ามขนาดจบถ้ามึงมาทีมแรกมึงก็จะขายกูบอกเลย แต่ถ้ามาทีมแรกมึงก็จะไม่ได้ขาย ถูกแล้วไง โอ้มึงยังจะเถียงกันทำไม ไม่รู้ กูเริ่มรำคาญแล้วเนี่ย ไปแล้วพี่โบ ไปแล้ว พี่แมนเปิดลูกนี้โล่งๆบิวโอ้โหเซฟไม่ได้ ไม่เป็นไรวิดีโอกูเอง <laughs> บิวเปิดเข้าไป ติดท็อปหนึ่ง
ทำอย่างนี้ไม่ถูกมันเสียภาพพจน์
ไปเล่นบอลให้เรียบร้อย
อะไรกู เดี๋ยว
เปิดไปลูกนี้
ผู้จัดเขาแม่งดุมาก
ไปแล้วพี่โบ มาแล้ว หมอเอกยังไงหมอเอกยิงตรงตัวเฉยเลยลูกนี้โอ้โหโกนกว้าง พี่โบได้บอลอยู่พี่โบไปได้พี่โบให้หมอเอกโล่งๆคนเดียวโอ้โห อะไรวะเนี่ย ใครเห็นก็ว่าเข้า
ไอ้เหี้ยลูกกูยังเฉียดเสาเว้ย
มาที่บอลได้บอลอยู่มาให้เต้ เต้ล็อกไปติดบิวเต้บอกใหญ่กว่าบิวบอกเล็กกว่า เต้ไปแล้วเต้กระชากไปแล้ว เต้มาสกัดไปได้เข้าทางพี่โต้พี่โต้เบิร์นออกขวาไป เต้มีพื้นที่อยู่เปิดเข้ามาโอ้โหพี่โบไม่โดน มาที่บิวขึ้นหลังไปพี่แสง เพื่อนบิวเบิร์นมาเอาเข้าทางเต้เฉยตรงนี้สกัดไปได้ ไอออนมึงระวังขาเข้าไปข้างใน เปิดเข้าไป พี่เต้ไม่เดี๋ยวขาเขาไอ้นี่เขาจะเตะโดนขามึงเฮ้ยลูกนี้ เรียบร้อยพี่โบ พี่โบยิง
มีสกอร์แล้วพี่เอกมีชื่อยังเนี่ย
มาแล้ว พี่สุดเขต โชคบอกใหญ่กว่าโชคม้วนไปแล้ว คืนมาให้พี่แมน
แต่ตอนนี้ตัวใหญ่
เปิดลูกมาแล้วบิวกระชากแล้วบิวยิงลูกนี้ตรงตัว
ทนไม่ได้
บอลได้บอลอยู่
ผมว่าผมก็อ้วนเลย
บอลเปิดเข้ามาที่พี่โบจะแทงติดพี่แสงไว้โชคบอกใหญ่กว่าไปแล้วบังแล้วโชคยิงเลยลูกนี้เข้าทางเต้เลย
เนี่ยผม
เต้ให้พี่โบ
เฮ้ยแต่มึงเล่น
กระชากเอ้ยขาขวาแย่งขาซ้ายเฉยเลยลูกนี้ พี่โบหลอกมาแล้วหมอเต้เฮียหมอเต้เฉยยิงลูกนี้ออกข้างไปเลย หมอเอกไปไหนแล้ววะมาเล่นหลังเลยยิงอย่างนี้ออกเป็นหลังเลย
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เฮ้ยพี่แมนจับมันไม่อยู่หมอเอกบอกใหญ่กว่า มาให้พี่โต้ง หมอเอก มาที่พี่โบ โอ้เผลอไปนิดเดียวบิวขาดไม่ได้เลย พี่สุดเขต ออกขวามาพี่แสงสวยแล้วครับนี้เบิ้ลขึ้นหลังไปก่อนให้บิว เปิดตรงนี้โชคใช้ความใหญ่โชคใช้ความใหญ่ไปแล้วเต้ ให้พี่โบแทงมาให้เต้ทีเต้ล็อกไปหนึ่ง
นี่ แต่งสนามใหญ่
เต้เปิดโอ้โหติดพี่สุดเขตมาแล้วโชคบอกโต้กลับแล้ว
ไม่ใช่
โชคมีพื้นที่
ที่20
โชคเปิดทางขวามาพี่แสงลูกนี้ยิงด้วยซ้ายลูกนี้เสียหลักไปนิดเดียว ได้ลูกเตะมุมอยู่
งานติดหญิงติดงานอะไรพวกช่วงนี้มันติดงาน สงกรานต์อะไรพวกนี้มันติด
แมนเปิดมาบิวดกทีนึงบิวยิงลูกนี้โอ้โหสวยเลยลูกนี้เกือบเข้า
อะไรเงี้ย
ป้องกันทำอะไรนะ
กลับไปตกแต่งอะไรพวกนี้แล้วก็พวกติด นู่นนี้ติด
เอาเองเหรอ เอาเองใช่ป่ะ
เปิดมาแล้ว
เจ้าของบริษัทไง
หมอเอก
เขาไม่บริษัทมัน
ให้เต้
ไม่บริษัทมันใช่ไหม
เต้คืนมาพี่โบเอาเต้ได้อยู่พี่โบได้
แสงไฟ
พี่โบยิงเองเลยลูกนี้เพื่อนเซฟไม่ได้
ได้งานคอนเสิร์ตงานเอชี
มาแล้วพี่โบได้บอลอีกแล้วพี่โบแทงทะลุ
งานอะไรพวกนี้
โชคเชียร์ไปก่อนเอาแล้วพี่แมนได้บอลแล้วโต้กลับแล้วลูกนี้
เครื่องเสียงด้วย
พี่แมนกระชากขึ้นไปเจอกับบอล
เครื่องเสียงส่วนมาก
บอลสกัดออกไปได้
ลงไปซะมากกว่า ก็บอกว่า
พี่แมนจะเปิดเข้ามา
เอาเงินไปก่อนบอล
เปิดย้อยๆออกข้างไปเลย
อยากเล่น
มาแล้วมาที่เต้
ผมก็มี
เต้สับขาไป มาที่พี่โบ
สีดำครับสีดำลงสีแดงลงนะ
ยิงลูกนี้ เรียบร้อยพี่โบ
สีดำครับครบไหมสีดำครบเปล่าแดงลงนะต่อไป
พี่แมนจะยิงลูกนี้ยิงลูกนี้ครับคานไปเยอะเลยโอ้โหลูกนี้ ก็ยืมน้ำเงินก็ได้ เต้ได้บอลแล้วเต้ยิงลูกนี้ออกข้างไป หมดเวลา
Subscribe to my channel.